ครั้งนั้นเจ้าเมืองพาราณสีได้จัดงานเทศกาลประจำปี ชาวบ้านทั้งใกล้ไกลต่างเดินทางมาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม คนอื่นเขาได้ไปเที่ยวงานกันหมด มีแต่เราที่ต้องมานั่งเฝ้าต้นไม้ โอ้อยากไปเที่ยวงานจัง นายคนสวนบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งนั่งทุกข์ใจอยู่ในสวน ด้วยจิตอยากออกไปเที่ยวในเมืองอย่างคนอื่นๆบ้าง แต่เนื่องจากเป็นฤดูแล้ง ต้นไม้ที่ปลูกใหม่จะขาดน้ำ หากว่าเขาออกไปเที่ยว ก็จะไม่มีใครคอยรดน้ำต้นไม้ ในอุทยานนั้นมีลิงอยู่ฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ ก็ได้เก็บกินดอกผลของต้นไม้ต่างๆ สุขสบายอยู่ตลอดมา นายคนสวนจึงคิดแผนการให้ลิงฝูงนั้นช่วยรดน้ำต้นไม้แทนตน ครั้นเมื่อตัดสินใจแล้วก็ทำตามแผนจึงเข้าไปคุยกับเจ้าลิงฝูงนั้นว่า นี่แน่เพื่อนเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็ไม่น้อย อุทยานนี้เป็นที่กินเป็นที่อยู่ของเพื่อนมานานแล้วใช่ไหม จิ๊กจิ๊กเจี๊ยกใช่แล้ว ถ้าไม่มีอุทยานนี้พวกเราก็คงลำบากกันมากพวกเราต้องขอบคุณท่านมากที่คอยดูแลเอาใจใส่ต้นไม้พืชผล บำรุงรักษาต้นไม้พวกนี้ให้ออกดอกออกผลงดงามตามฤดูกาล พวกท่านช่างต่างมีพระคุณกับเราจริงๆ จิ๊กจิ๊กเจี๊ยก เจ้าคิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว บัดนี้ในเมืองมีงานเทศกาลประจำปี ฉันอยากไปเที่ยวงานบ้าง แต่ก็ยังเป็นห่วงว่ายังไม่มีใครรดน้ำต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่นี้นะสิ ถ้าฉันจะฝากเพื่อนช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ให้จะได้ไหม พวกลิงนั้นเมื่อได้ยินนายคนสวนขอร้องก็รู้สึกเห็นใจจึงตอบนายคนสวนว่า ได้สิท่าน ข้ายินดี เดี๋ยวพวกเราจะเอาใจใส่รดน้ำให้อย่างดีเลยทีเดียว จิ๊กจิ๊กเจี๊ยก แล้วข้าจะเป็นคนรดน้ำในสวนนี้ให้เองนะ เรื่องรดน้ำนี้เราถนัดยิ่งนัก ท่านจงไปเที่ยวให้สนุกเถิด ทางนี้เดี๋ยวพวกเราจะจัดการให้ จิ๊กจิ๊กเจี๊ยก ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่วางไว้ของนายคนสวน ในวันนั้นเขาได้ออกไปเที่ยวงานกับเพื่อนๆ อย่างสนุกสนาน เฮ้ยเพื่อนเกิร์ล รอข้าด้วยสิ รอด้วยรอด้วย ก่อนออกไปเที่ยวนายอุทยานก็ได้นำเครื่องมือรดน้ำจำนวนมากมาวางไว้ให้ฝูงลิงทั้งหลาย ซึ่งฝูงลิงทั้งหลายก็ล้วนเต็มใจช่วยงานทำงานแทนเมื่อนายคนสวนไม่อยู่ ก็ช่วยกันหยิบกระอ่อมตักน้ำเตรียมรดน้ำต้นไม้ ขณะที่ลิงทั้งหลายเตรียมตัวรดน้ำต้นไม้ พลันลิงจ่าฝูงก็เกิดความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่ง จึงเรียกพรรคพวกแล้วพูดว่า ช้าก่อนพวกเราอย่าเพิ่งทำ พวกเราคิดดูดีๆ ถ้าพวกเรารดน้ำกันไปเรื่อยๆ รดไม่เป็นมันก็เปลืองน้ำ ยิ่งเป็นหน้าแล้งอยู่แล้ว เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะลูกพี่ ลิงสมุนก็ทัดทานขึ้นมา ลิงหัวหน้าฝูงจึงตอบกลับไปว่า ดีนะที่ข้าเฉลียวฉลาด มีความรู้รอบตัวไปทุกด้าน น้ำหายาก พวกเราต้องรดน้ำกันอย่างประหยัดประหยัด รดน้ำให้พอดีกับความต้องการของต้นไม้ ลูกฝูงจึงถามจ่าฝูงขึ้นอีกว่า แล้วเราจะรดยังไงกันดีล่ะลูกพี่ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าต้นไม้แต่ละต้นต้องการน้ำเท่าไหร่ ลิงจ่าฝูงจึงตอบลูกฝูงไปว่า พวกเจ้านี่ช่างไม่รู้อะไรเลย มันจะไปยากอะไร นี่พวกเจ้าดูข้านี่ อยากรู้ว่าต้นไม้ต้องการน้ำเท่าไหร่ ก็ดูที่รากสิ ถอนต้นไม้ออกมาก่อน ต้นไหนรากยาวก็รดมากหน่อย ต้นไหนรากสั้นๆ ก็รดนิดๆก็พอ ลูกลิงเมื่อได้ยินดังนั้นก็ถูกใจและพอใจในความฉลาดของจ่าฝูง จึงพากันทำตามกันยกใหญ่ ลิงบริวารทั้งหลายต่างก็เห็นดีเห็นงามตามจ่าฝูงจึงช่วยกันถอนต้นไม้ เพื่อที่จะเอาออกมาดูรากก่อน แล้วจึงค่อยรดน้ำมากน้อยตามความยาวของรากต้นไม้แต่ละต้น ทำให้ต้นไม้ที่ปลูกใหม่เสียหายเป็นอันมาก ในขณะนั้นมีบัณฑิตผู้หนึ่งเดินมาในสวน เมื่อเห็นการกระทำของฝูงลิงจึงเอ่ยปากถามว่า เจ้าลิงเอ๋ย เหตุใดพวกเจ้าจึงต้องถอนต้นไม้เหล่านี้ด้วยเล่า พวกลิงนั้นจึงรีบตอบบัณฑิตไปว่า พวกเรากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะสิ บัณฑิตจึงถามต่อไปว่า แล้วทำไมท่านจะต้องถอนต้นไม้ออกมาด้วยล่ะ ลิงนั้นก็อวดฉลาดต่อไปอีกว่า คนอย่างเจ้าจะไปรู้อะไร มันเป็นวิธีประหยัดน้ำของพวกเราไงล่ะ เมื่อบัณฑิตทราบเรื่องราวทั้งหมดจึงอธิบายให้ลิงได้เข้าใจ เจ้าลิงเอ๋ย ความคิดของเจ้าที่จะประหยัดน้ำนั้นมันถูกแล้ว แต่เจ้าไม่จำเป็นจะต้องถอนต้นไม้ออกมาดูหรอกว่ารากมันยาวหรือสั้น เจ้าดูแค่ขนาดของต้นไม้ก็พอ ต้นเล็กก็รดน้ำน้อยนิดนึง ต้นใหญ่ก็รดให้มากหน่อย เจ้าลิงเมื่อได้ยินดังนั้นก็ไม่ชอบใจ จึงตอบบัณฑิตนั้นกลับไปว่า ท่านไม่ต้องมาพูดหรอก ท่านนั่นแหละไม่รู้เรื่อง เราอยู่กับต้นไม้มาตั้งแต่เกิด พวกเราย่อมเข้าใจดีกว่าท่าน ลิงทั้งหลายก็รีบรดน้ำตามวิธีของพวกเขาต่อไป โดยไม่สนใจในคำที่บัณฑิตแนะนำ บัณฑิตเมื่อเห็นดังนั้นก็ไม่อาจที่จะอธิบายต่อไปได้ ได้แต่พูดว่า โธ่เอ้ย เจ้าลิงโง่ ช่างอวดฉลาดเสียจริงหนอ คิดทำประโยชน์ แต่กลับทำความเสียหายเสียนี่ เมื่อบัณฑิตมองไม่เห็นผลที่จะอธิบายต่อไป จึงเดินทางออกจากสวนด้วยความเศร้าใจ พวกลิงเมื่อทำงานของตนเสร็จแล้วก็พากันพักผ่อนนั่งดูผลงานด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อนายคนสวนกลับจากไปเที่ยวในเมืองมาถึงก็พบสวนเละเทะต้นไม้ล้มตายเสียหาย จึงตะโกนขึ้นมาด้วยความตกใจว่า เอ้ย พวกเจ้าทำอะไรกับสวน ทำไมสวนถึงเสียหายมากขนาดนี้ ไปเลย ออกไปอยู่ที่อื่น ไปซะ ข้าอุตส่าห์ไว้ใจ กลับมาทำสวนเสียหายซะนี่ เจ้าลิงผู้อวดฉลาด ไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของบัณฑิต ต้องพบกับจุดจบด้วยการถูกไล่ออกไปจากสวน ระเหเร่ร่อน ไปอยู่ในป่า หากินไม่สะดวกอย่างเคย ส่วนนายคนสวนนั้นก็ต้องกลับมาซ่อมแซมสวน เพื่อชดเชยการที่ได้ไปเที่ยว สนุกในคืนเดียว และความไว้ใจคนที่ไม่น่าไว้ใจที่ใช้ความฉลาดในทางที่ผิดๆอย่างเจ้าลิงฝูงนั้น ต่างฝ่ายก็ต่างฉลาดในการที่จะทำงานของตน แต่หากว่าใช้ความฉลาดนั้นไม่เป็นประโยชน์ก็เลยต้องรับกรรม เพราะความไม่รอบคอบในการตัดสินใจในครั้งนั้นนั่นเอง